เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมต้าเกมเมอร์นะครับวันนี้ผมจะมา1v1 กับ FPP TV นะครับก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยก็1กัน2ครั้งครับก็มาดูว่าใครจะชนะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยโอเคเดี๋ยวไปดูการ1-1กันเลย
อันนี้อีก มาดิ อยากได้แบบไหนดีไม่ต้องกดก็ได้เพราะเองตายเกิน3 รอบแล้วค่าหัวไม่เสีย
เสียนะต่อตายอ่ะเสียอยู่
ไม่เสียจริง
อ่า
เหยียบไปได้เหยียบไปได้
มันก็ไม่จริงนั่นแหละพี่
อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่ใจเย็น ได้ยินเสียงมือเอาเลย โอ้โหเหี้ยแม่งกูได้เปิดฮาคิอย่างเดียวทำไมมันเจ็บจังเอายังไม่เปิด <laughs> ลืมไปว่าทำไมมันเจ็บจังวะแม่ง skill เดียวเกือบครึ่งหลอดเลย เอานี่ ไม่ต้องหนีแล้วเอา
เติมใครอ่ะพี่เติมใครเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นแป๊บนึง อัดคลิปเนี่ยนะไอ้
เติมใครผมถามเติมใคร
ทั่วไปทั่วไป เรียกอยู่ โดน
โอ้พันลมแม่งสุดยอด จริง
ยิงสกิปไปอ่ะ เนี่ยใช้ปืนไปเรื่อยๆ อุ๊ย อุ๊ยไม่โดนโดนเอ้า ก็แค่เฉียวๆ ยังไงต่อ คิดคิดคิดคำนวณดีๆ อันนี้ไม่รักตัวไปด้วยเราโอ้โห เข้ามาตานะนั่นเลย นี่ นี่
Nope.
ครบทุกรสครบทุกรสชาติ อยากเห็น combo หมัดมังกร one turn kill อะไรเงี้ย skill เดียวแตกนะโหสุดยอด
มาเลย
ได้เลย อุ้ย ไม่เหยียบซะด้วย โอ้โหสองเอาสาม skill ไอ้เหี้ยไม่เกือบตาย เฮ้ย เฮ้ย ยิงปืนเล่นก็ได้ ไปไหนอะ ยิงปืนไปทีนึง อู้เอาอีกแล้วโอ้โห ทำอะไรอ้อมไม่ถึง ล่วงเอาไม่โดนพิษเหรอ อืม อ่า โดนแน่นอน อุ้ย อุ้ยชิบหายอุ้ย โอ้โหโดนได้ไงวะปิงเท่าไหร่เนี่ย โดนแล้วอันเนี้ย เรียบร้อย เย็ด เย็ดที่โชคดี แค่โชคดี เอาแล้วไม่อยู่แล้ว เปิดให้อ่ะ โดน เรียบร้อย3 skill พอ เฮ้ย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 เกือบไปแล้วกู skill ค้างอู้เอาแย่เอาแย่ เฮ้ย ทำไม อุ้ย เอา มัวโอ้โห แม่งโดน ก็มาดิครับต่อให้ปืนก่อนเลย100 ที แต่เกาะ90โดนเอาไม่โดน โอ้โหสกาย ไม่โดน โอ้ เลือดหิวเรื่อยๆนะเลือดหิวเรื่อยๆนะ โอ้โห เชี่ยไม่ขึ้นฟ้าเชี่ย เอา โอ้โห skill โอ้โห เอาแง่ง ยิงจากหน้า ไม่โดน ยึดทิ้ง ล็อกฟรีไม่เอา ยิงปืนคู่นะ กูคู่และ เอาไม่โดนโอ้โหต่างคนต่าง skill แทบไม่โดน เอาใหม่ ขู่แล้วนะอย่ามานะตายนะ ขู่ขนาดนี้ โอ้โหดาบน่าจะยาวได้มากกว่านี้ โอ้โดน ปืนพิษไปต่อ รูปแบบไหนกัน โอ้โหแห้งโอ้โห โอ้โหจะตายไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เฮ้ย เสียวไปไหนแล้ววะ โดน เรียบร้อยเอ้าเหี้ย แหม โทษทีเห็นเอฟเฟกต์สีม่วงเองอะ ก็เลยตีได้
Nope.
นี่ ไม่โดนหรอ โอ้โดน ไม่โดนโอเค ระยะไม่ถึงนะเนาะ ตาย รอบนี้หายแน่นอน หนวดดำก็ว้าไม่ทัน อ้าวไอ้เหี้ยกูต่อย 3-4 ทีไม่ตาย เอ้ยกูต่อยรัวๆไม่ติดทุกดอกอ่ะแต่ทำไมไม่ตายวะ ทำไม damage ไม่เข้า อุ้ยเอ้าโดนล็อกกลางอากาศไป ฟรีๆ ปืนไหม ถักคิ้ว มันนะฮะ ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลัดไอ้นี่ลัดคิวต่อเว้ย
นะครับก็จบเลยครับสำหรับ นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็ สรุปว่าแพ้นะครับก็เล่นแพ้ นั่นแหละ ก็แพ้นะครับก็เอาเป็นว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเขาจะทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะครับก็ถ้าทำได้ก็เดี๋ยวจะทำให้ครับโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย